นี่คือเหรียญเสี้ยวจปรนะครับแล้วก็ด้านล่างนี้จะเป็นเหรียญอัดจปรนะครับเพื่อนๆเหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่รองมาจากเหรียญใหญ่ที่สุดก็คือเหรียญซิกจปรนะครับส่วนเหรียญอัดนี่ก็รองจากเหรียญเสี้ยวเป็นเหรียญชนิดราคาที่เขาเรียกว่าเป็นเหรียญรุ่นแรก เป็นเหรียญรุ่นแรกคือผลิตก่อนเหรียญพระสยามเทวาธิราชเขาจะใช้รุ่นนี้ก่อน เขาจะใช้รุ่นนี้กันก่อนผมก็เลยบอกว่ามันเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะ พบเจอค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็หายากมากนะครับ สภาพสวยๆนะสภาพแบบนี้พบเจอได้นะยังหาได้อยู่นะสภาพแบบนี้ยังพอพบเจอได้อยู่แต่สภาพที่แบบสวยๆจริงๆนี่ค่อนข้างที่จะพบเจอน้อยแล้วนะเพื่อนๆนี่นะครับรุ่นนี้ก็จะผลิตด้วยกัน3ชนิด3ปีนะครับ ไม่ใช่3ปีนะครับรุ่นเสี้ยวจะมีจส1236 1238แล้วก็1244นะครับ ส่วนเหรียญอัดนี่ก็เหมือนกันนะครับจะผลิตด้วยกัน3ปีนะครับ1238 1236 1244จสนะครับ แต่จะมีเพียงแค่เหรียญ เขาเรียกว่าเหรียญโสรสจปรนะครับที่ผลิตเพียงแค่2ปีนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่เหรียญโสรสจปรแบบนี้จะผลิตเพียงแค่2ปีคือจส1236แล้วจส1244นะครับ จะผลิตแค่2ปีส่วน2ปีเนี่ยจะผลิตด้วยกันทั้งหมด3ปีเลยครบเลยนะครับผม นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่สภาพสวยนะเนี่ย นี่เพื่อนๆนี่คือสภาพสวยนะที่ผมมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนี่ย ไม่ใช่ไม่สวยนะครับสภาพนี้ยังมีความคมชัดยังมีลวดลายอยู่นะเพื่อนๆนะ เป็นเหรียญที่สะสมได้นะครับเนี่ยชุดนี้นี่คือสวยอยู่นะครับ เป็นเหรียญเก่าโบราณนะครับเพื่อนๆผมสไตล์ผมแบบนี้อยู่แล้วนะครับสไตล์ผมคือต้องเหรียญเก่าเหรียญโบราณแบบนี้นะครับ ถึงจะเหมาะกับผมนะนี่ <laughs> คือสวยนะครับผมชอบ สไตล์เหรียญแบบนี้ผม ต้องเก็บอะนะครับเพื่อนๆงดงามมากนะครับเหรียญแบบนี้ ก็นานๆจะได้เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับเหรียญเก่าๆแล้วก็จะเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆก็ตามเนี่ยผมก็จะพยายามหามาให้เพื่อนๆได้รับชมเพื่อนๆท่านไหนที่อาจจะไม่เคยเห็นเลยไม่เคยเจอเลยจะได้มาพบเจอในการที่ผมได้มานี่ถือว่าเป็น นิมิตหมายอันดีมากนะครับเพื่อนๆเป็นเหรียญ ถามว่าสำคัญไหม สำหรับผมผมว่ามันสำคัญนะครับมันบ่งบอกถึงยุคถึงสมัยที่เราผ่านมานะครับเหรียญเก่านี่บอกเล่าถึงอดีตได้นะครับเขาบอกนะครับ มันบ่งบอกถึงว่าเราทันรุ่นไหนแต่รุ่นนี้ผมไม่ทันหรอกเพื่อนๆหลายๆคนก็ไม่ทันผมจะทันก็ของยุคร.9ที่เคยได้ใช้ได้ไปแบบได้ใช้นะครับก็จะเป็นพวกเหรียญครุฑนะครับ อันนั้นยังทันอยู่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเหรียญอัดเหรียญโสรสเหรียญ ซีกจปรนะครับ หรือแม้แต่ขนาดเหรียญเสี้ยวอย่างนี้ก็โอ้โห มันเสน่ห์นะเพื่อนๆนะไม่รู้จะอธิบายยังไงนะเสน่ห์ของการสะสมมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ คนที่ได้สะสมแล้วเขาก็จะชอบจะหลงไหลในเหรียญเก่าเหรียญโบราณแบบนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านเป็นเหมือนผมนะครับนักสะสมหลายๆท่านนะครับ